ว้า อะไรวะ
ยิงปูนเลยพี่เวิร์น
เข้านี่อะไรวะ โอ้มันต้องเอาข้างบน
เพราะว่าอันนั้นมันไม่มีแล้ว
ว่า ว้าว
มันต้องเอา
อ่ะ อ่ะต่ออีกแล้ว ห้า
เอาไว้จริง ค่ะ อย่างว่าไม่รู้เลย มันยังไม่รู้เลยตายอ่ะไอ้ใหญ่ๆยังไม่เหลือเลย ถ้าแข่งแค่นี้
ไปรับอะไร
ก็
ก็ไม่รู้เปล่า
ทำ
เพราะว่า
ตั้งเสามันสูงไปเลยทีเดียว
ไม่
ไป
คือ
ไปแรงแต่มันไม่อยู่
คือเขา
เออทำไมมันแน่นวะ
ไม่เอา คล้องไว้
ที่มีอ่ะ ที่ทำตรงเดินหลังคา
นั่นใครอ่ะ
เกิดไปข้างหลังเลยหลังคา
โอ้บันจะเพเลย
เออ ไอ้บ้าไม่รู้จักอ่ะ
เฮ้ยหยิบไปนั่นมาไอ้ปุ๊กหยิบสว่านดิ เอาไปนั่นแน่หยิบมา บันจะเพ งั้นเดินเดินสู่ ในน็อตอ่ะ
ก็อยู่เข้าไป
น็อตแดงน็อตแดงอ่ะ โอ้นั่นไงเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอาแบกไว้คน
ใส่ไว้ตวงก่อนยังไงให้ได้ตวงก่อน โอ้โห
ขึ้นไปแล้วสองโอ้โหแล้วก็ <laughs> ยิงเข้าไปอย่างนั้นแหละ แต่แม่ก็แก้แก้
ไอ้ทันทอง เอาอีกลงสามสองสองสามสี่ก้อน แล้วก็ เอาลังนกลงหน่อยหนึ่ง หมื่น รถเคนมาเลย
โอ้
เคนมันฟันซะเอาย้อนลงมาพุกย้อนมา เออ เนี่ยย้อนลงมา ของวันนี้ไม่ต้องกลัว โอ้โหแน่นไปเลย
โซน เป็นโซน
เป็นบ้านติดติด
เออเป็นโซน
มาเนี่ยรับรองน้ำไม่ลง
เรียบร้อยแล้ว
เออเนี่ยมันต้อง
น้ำไม่ลงถ้าลมมาไม่
<laughs>